โรงเรียนมัชฌิมวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง ตั้งอยู่เลขที่ 10/8 หมู่ที่ 6 ตำบลมะมุ อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง จัดการศึกษา 2 ระดับ คือ ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา มีนักเรียนในระดับปฐมวัยจำนวน 72 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 176 คน รวมนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 248 คน มีผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 15 คน ดำเนินงานภายใต้การบริหารงานของนางสุภาแสงศึก ผู้อำนวยการโรงเรียนมัชฌิมวิทยา และนางสาวปริยา จิตเขม้น รองผู้อำนวยการโรงเรียน จากการรายงานผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ 4 ผลการประเมิน SAR ภายใต้สถานการณ์โควิด-19 ของสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษา โรงเรียนได้นำผลการประเมินและข้อเสนอแนะจากท่านคณะกรรมการมาวิเคราะห์ และวางแผนดำเนินการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพให้ดีขึ้นกว่าเดิม และได้เพิ่มเติมข้อมูลตัวชี้วัดใหม่ตามที่คณะกรรมการกำหนดไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ โรงเรียนมัชฌิมวิทยา มีกรอบและทิศทางการบริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม ตามคุณลักษณะในศตวรรษที่ 21 เชิดชูความเป็นไทย ก้าวทันเทคโนโลยี มีวิถีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนมัชฌิมวิทยาดำเนินงานจัดการศึกษาตามมาตรฐานคุณภาพภายนอกของสถานศึกษาดังนี้ การศึกษาปฐมวัย โรงเรียนมัชฌิมวิทยาจัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2560 ที่กำหนดให้เด็กได้เรียนรู้ตามสาระการเรียนรู้ 4 สาระ คือ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก ธรรมชาติรอบตัว และสิ่งต่างๆ รอบตัวเด็ก จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ผ่านรูปแบบการจัดกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม รูปแบบการจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และรูปแบบการจัดกิจกรรมแบบโครงการ Project Approach มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย โรงเรียนมัชฌิมวิทยามีกระบวนการการพัฒนาเด็กที่หลากหลาย ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน อยู่ในระดับดีเกินกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด 3 ปีต่อเนื่องกัน ด้านร่างกาย ส่งเสริมสุขนิสัยที่ดี พัฒนาร่างกายให้แข็งแรง เด็กเจริญเติบโตสมวัย โรงเรียนได้ดำเนินการประเมินพัฒนาการของนักเรียนอย่างต่อเนื่องทุกปี เช่น การชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูงภาคเรียนละ 2 ครั้ง รับประทานอาหารที่สะอาดถูกสุขลักษณะ ดื่มนมเป็นประจำ และออกกำลังกายผ่านกิจกรรมกลางแจ้ง การจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวตามจังหวะ การจัดกิจกรรมแปรงฟัน และการดูแลป้องกันและการเฝ้าระวังความปลอดภัยจากโรคระบาด ด้านสติปัญญา เด็กมีความคิดรวบยอด มีความสามารถในการคิดเชิงเหตุผล คิดแก้ปัญหา และตัดสินใจ มีความสามารถในการแสวงหาความรู้ ส่งเสริมโดยการจัดกิจกรรมโครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมการสอนหลัก 6 กิจกรรม และกิจกรรมแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ด้านภาษาและการสื่อสาร ส่งเสริมให้เด็กมีทักษะทางภาษา ผ่านกิจกรรมภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารระดับปฐมวัย และการเล่านิทาน โรงเรียนได้พัฒนาด้านการฟัง การอ่าน การพูด และการสื่อสารของนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนกล้าพูด กล้าแสดงออก และมีความพร้อมที่จะศึกษาในระดับประถมศึกษาต่อไป ด้านอารมณ์และจิตใจ ปลูกฝังให้เด็กมีความรับผิดชอบต่อตัวเอง มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความอดทน มีความมั่นใจ กล้าแสดงออก ยิ้มแย้มแจ่มใส ส่งเสริมโดยการใช้กิจกรรมนั่งสมาธิ โครงงานคุณธรรม กิจกรรมศิลปะและดนตรีสร้างสรรค์ ด้านสังคมและคุณธรรม เด็กเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม มีวินัยในตนเอง มีมารยาทที่ดี ยิ้มไหว้ทักทาย สามารถช่วยเหลือตนเองในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ส่งเสริมการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตระดับปฐมวัย กิจกรรมต้านทุจริตผ่านกิจกรรมเสริมประสบการณ์ การเล่านิทานปลูกฝังให้เด็กนักเรียนรู้จักประเพณีวัฒนธรรมไทย มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนมัชฌิมวิทยา ได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์ และเป้าหมาย เพื่อนำไปสู่การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาให้ดีขึ้น ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และการบริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาล มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัยครอบคลุมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน สอดคล้องกับบริบทท้องถิ่น เตรียมความพร้อมและไม่เร่งรัดวิชาการ เน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่นและลงมือปฏิบัติ เพื่อตอบสนองความต้องการของเด็กให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชุมชน จัดครูให้เหมาะสมกับการเรียนการสอน โดยส่งเสริมให้ครูเข้าร่วมการอบรมเกี่ยวกับการพัฒนาการศึกษาปฐมวัยและพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีการนิเทศครูและการประเมินการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ นิเทศกำกับติดตามการพัฒนาการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ผ่านกระบวนการ PLC นำข้อมูลมาทำวิจัยชั้นเรียน สนับสนุนให้ครูใช้สื่อการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ มีการจัดสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่มั่นคงและปลอดภัย ส่งเสริมสวัสดิการ สวัสดิภาพ และแนวทางการป้องกันโรคอุบัติภัยและภัยพิบัติ ผ่านกระบวนการการเฝ้าระวังการคัดกรองเบื้องต้นสำหรับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก ได้ดำเนินการออกเยี่ยมบ้านเพื่อจัดเก็บข้อมูลในการเฝ้าระวังป้องกันและคัดกรองนักเรียนเพื่อช่วยเหลือต่อไป โดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบล และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเป็นอย่างดี มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์เรียนรู้เด็กปฐมวัย โรงเรียนมัชฌิมวิทยามีการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ มุ่งเน้นความสำคัญของการพัฒนาทั้ง 4 ด้าน ให้มีความรู้ควบคู่คุณธรรมจริยธรรม สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ภายใต้คำว่า เรียนดี มีความสุข เพื่อให้เด็กได้ประสบการณ์ตรงเกิดการเรียนรู้สอดคล้องกับหลักสูตรปฐมวัย ห้องเรียนมีบรรยากาศแจ่มใสกว้างขวาง และมีขนาดเหมาะสม มีมุมส่งเสริมประสบการณ์การเรียนรู้ มีการตกแต่งห้องเรียนที่สดใส และมีสื่อการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรม วัดและประเมินพัฒนาการ โดยมีคู่มือประเมินพัฒนาการนักเรียนที่จบหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการคัดกรองพัฒนาการเด็กรายบุคคลด้วยระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และ DSPM เพื่อเป็นข้อมูลในการส่งเสริมและพัฒนาเด็ก การจัดการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ โรงเรียนมัชฌิมวิทยา พัฒนาคุณภาพผู้เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยใช้กระบวนการที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร เช่น การใช้กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ ตามเจตนารมณ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง ลูกเมืองนอง อ่านเขียนเรียนดี มีความสุข เพื่อพัฒนาความสามารถด้านการอ่านการเขียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการประเมินการทดสอบระดับชาติด้านการอ่านการเขียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนได้เรียนรู้โดยกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการประเมินความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 รวมทั้ง 2 ด้านสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โอเน็ต ในรายวิชาภาษาไทย วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้จัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ การแบ่งหน้าที่รับผิดชอบทำความสะอาดบริเวณต่างๆ กิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์พลังสิบ กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษา กิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษ ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรทั้ง 5 ด้านสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้โรงเรียนมัชฌิมวิทยาได้จัดกิจกรรม เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา เช่น กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมตลาดนัดพอเพียง กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมกีฬาสี และกีฬาเครือข่ายการจัดการศึกษาที่ 7 และกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด ทำให้ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ได้ ส่งผลให้โรงเรียนมีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติของในหลวงรัชกาลที่ 10 ภายใต้ชื่อผลงาน ลูกมว นอบน้อมตามวิถี หล่อหลอมคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ด้วยรูปแบบวันใหม่โมเดล และส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลอย่างมากมายและเป็นแบบอย่างที่ดีได้ มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ประกาศมาตรฐานการศึกษาและกำหนดค่าเป้าหมายของสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการประชุมวางแผนร่วมกัน โดยคณะครูผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้นำชุมชนวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน จุดอ่อน จุดแข็ง อุปสรรค และโอกาส ทบทวนการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจค่านิยมให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ปัจจุบัน นำผลการประเมินทั้งภายในและภายนอกมาใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้รูปแบบการบริหารมัชฌิมโมเดล จัดทำคู่มือการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่าย ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการและการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ครูและบุคลากรทางการศึกษาจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานและผลการประเมินตนเอง จัดทำแบบบันทึกการปฏิบัติกิจกรรม PLC มีการกำหนดปฏิทินการนิเทศภายใน มีการนิเทศรายบุคคล จัดทำเว็บไซต์เป็นระบบข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน มีการนำระบบสารสนเทศ QInfo มาใช้ในการบริหารงานวิชาการ ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน ครูทุกคน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้และจัดทำสื่อในการจัดการเรียนรู้ มีการบันทึกการใช้สื่อทะเบียนสื่อ และแผนเผชิญเหตุเพื่อใช้เป็นมาตรการรักษาความปลอดภัย จัดทำรายงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมัชฌิมวิทยาได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระ 8 กลุ่มสาระ หลักสูตรวิทยาศาสตร์พลังสิบ หลักสูตรต้านทุจริต ครูมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการ PLC ในการวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ร่วมกันส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง สร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสุข สนุกกับการเรียนและครูได้รับการนิเทศติดตามการสอนอย่างต่อเนื่อง ครูมีการประเมินผลการใช้หลักสูตรและแผนการเรียนรู้เพื่อประสิทธิภาพในกระบวนการเรียนรู้ มีการจัดทำแบบแสดงผลการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน นำระบบสารสนเทศ QInfo มาใช้เพื่อติดตามพัฒนาการเรียนของผู้เรียน มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลายเหมาะสมกับตัวชี้วัด มีการดำเนินการติดตามผลการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการแนะแนวการศึกษาต่อและส่งต่อผู้เรียนให้ได้ศึกษาต่อ 100% จัดทำข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน ในการรายงานข้อมูลของผู้เรียนที่เกี่ยวข้องกับการติดตามผลผู้จบหลักสูตรตามสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน โรงเรียนดำเนินโครงการพัฒนาบุคลากรและกิจกรรมต่างๆ ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญในการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน สนับสนุนให้ครูได้เข้าร่วมการอบรมต่างๆ และศึกษาดูงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาศักยภาพในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning พร้อมนำมาขยายผลอย่างต่อเนื่อง มีผลงานเชิงประจักษ์จากการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ จากการบริหารงานดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานที่เป็นแบบอย่าง ได้รับการยกย่องและยอมรับจากชุมชน ได้รับรางวัล ดังนี้ ด้านผู้เรียน ระดับปฐมวัย รางวัลเหรียญเงิน ระดับชาติ การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา 2566 รายการแข่งขันการสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปักกระดาษ รางวัลเหรียญเงิน ระดับชาติ รายการแข่งขันการปั้นดินน้ำมัน ระดับขั้นพื้นฐาน รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด และได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายในระดับภาค 3 ปีต่อเนื่อง รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ระดับชาติ การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา 2566 รายการแข่งขันเขียนเรื่องจากภาพ เหรียญทองชนะเลิศ ระดับชาติ รายการแข่งขันการสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น Comic Strip รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ระดับชาติ รายการแข่งขันจิตรกรรมเทคนิคผสม Mixed Media รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ระดับชาติ รายการแข่งขันทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพเชิงธุรกิจ รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับชาติ รายการแข่งขันมายากล รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับสองระดับชาติ รายการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ประเภทหญิง ด้านผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา นางจินดาพร อินทพรหมได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ผู้บริหารและคณะครูสอบนักธรรมศึกษาชั้นตรีอุดมศึกษา ผ่าน 100% รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกีฬาเปตองหญิง ขอคอดกระเกม ประจำปีพุทธศักราช 2567 ผู้บริหารได้รับรางวัล ผู้บริหารดีศักดิ์ศรีระนอง ปีการศึกษา 2567 นางสาวธัญพรธรรมวุฒิ และนางสาวเอมิกา ชนะสิทธิ์ได้รับรางวัลครูดีศักดิ์ศรีระนอง ปีการศึกษา 2567 ด้านสถานศึกษาได้รางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ปีการศึกษา 2563 ถึง 2569 ผลการประเมินองค์กรปีการศึกษา 2564 อยู่ในระดับคุณธรรม ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567 อยู่ในระดับ ดีมาก ผลการดำเนินการระบบสารสนเทศ QInfo ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 อยู่ในระดับแพลตินัม และผลการปฏิบัติงานด้านการประชาสัมพันธ์ปีการศึกษา 2566 อยู่ในระดับ ดี โรงเรียนมัชฌิมวิทยา มีความตระหนักและให้ความสำคัญกับการรับนโยบายต่างๆ พร้อมนำไปสู่การปฏิบัติจริง ดำเนินงานพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาบุคลากรและผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่มีความพร้อมและเปี่ยมไปด้วยคุณภาพต่อไป